สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 586 ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เนื้อหากำลังเข้มข้นเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่สุดยอดสงครามครั้งใหญ่นะครับ ระหว่างพรรคอเวจีและในส่วนของราชสำนักได้เริ่มขึ้น บัดนี้นั้น ทั้งสองฝ่ายก็เข้าห้ำหั่นต่อสู้ซึ่งกันและกัน ตอนนี้มันอยู่ถึงจุดไคลแม็กซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ1ใน8แม่ทัพใหญ่ราชองครักษ์นะครับ ก็ได้ออกมาเพื่อที่จะลอบเล่นงานยู่เฉิงไห่ อย่างไรก็ตามนะครับ ยู่เฉิงไห่ของเรานั้นก็โชว์เหนือ ใช้พลังของตัวเองบดขยี้หวางเย่ไปอย่างง่ายดายเหล่าทหารหารนะครับ ต่างก็ไม่อยากเชื่อสายตา ตาของข้าไม่ได้ฟาดไปใช่ไหม อย่าบอกนะว่าหวางเย่ทำเป็นแข็งแกร่งมาโดยตลอด ไม่เป็นไปไม่ได้ จะมีใครปลอมตัวเป็นผู้ที่มีพลังอวตารแปดกีบได้บ้างล่ะ บางทีมันอาจจะเป็นเพราะอวตารที่อ่อนแอ ก็เป็นได้ตราบใดที่ข้าไม่เห็นกับตา ข้าไม่มีทางเชื่อหรอก หลังจากที่ยู่เฉิงไห่ปลดปล่อยสุดยอดเคล็ดวิชาออกมาถึง3ครั้ง หวางเย่ก็ไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไป ยู่เฉิงไห่ลอยสูงขึ้น ตั้งแต่สู้จนถึงจุดจบนะครับ หลิวกูได้เหลือบมองการต่อสู้อยู่ตลอดเวลา เขาไม่คิดเข้ามายุ่งแม้แต่น้อย หลังจากการต่อสู้สิ้นสุดเขาก็ได้ตบมือก่อนที่จะพูดออกมา เจ้าได้เปิดหูเปิดตาข้าจริงๆ น่าเสียดายเจ้าในตอนนี้สูญเสียพลังลมปราณไปกับหวางเย่มากแล้ว ถือว่าหวางเย่ได้ทำตามเป้าหมายของเขาแล้วล่ะ งั้นเจ้าก็แสดงให้ข้าดูที่ว่าเจ้าซ่อนอะไรไว้บ้าง ยู่เฉิงไห่กล่าว ฟึฟ ยู่เฉิงไห่ใช้สุดยอดคลิปวิชาของเขาอีกครั้ง เพียงทั่วพริบตาเดียวนะครับ ยู่เฉิงไห่ก็ได้มาถึงตัวหลิวกูก่อนที่จะใช้พลังฝ่ามือจู่โจม พลังฝ่ามืออนุสรณ์สวงสวรรค์แห่งความมืด ตูมหลิวกูยกมือขึ้นเพื่อปัดป้องการโจมตี แต่ถึงแบบนั้นตัวเขานะครับก็ได้กระเด็นถอยหลังกลับไป ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็อ้าปากค้าง ยู่เฉิงไห่กำลังเอาจริงอย่างเต็มกำลังในทางกลับกันสือวูหยาที่มีสีหน้าเป็นกังวลนะครับ แม้ว่าการเคลื่อนไหวของยู่เฉิงไห่นั้น จะทำให้ตัวเขานึกถึงผู้เป็นอาจารย์ แต่ถึงแบบนั้นมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น พลังลมปราณของยู่เฉิงไห่กำลังลดน้อยถอยลง และกำลังจะหมดในไม่ช้า เมื่อถึงตอนนั้นยู่เฉิงไห่ลำบากแน่ผู้อาวุโสทั้ง 19 คนต่างก็ตกใจนะครับกับรูปแบบการต่อสู้ของยู่เฉิงไห่ทุกคนที่ได้เห็นไม่กล้าพอที่จะสอดมือเข้าไป ทุกคนทำได้เพียงแค่เหลือบมองด้วยแววตาอันว่างเปล่า ตูมตูมยู่เฉิงไห่ยังคงใช้กระบวนท่าเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วไม่หยุดยั้งนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าล้วนแล้วแต่ถูกเขานะครับทำลายอย่างแหลกลาน ยู่เฉิงไห่บินต่อไปยังทิศตะวันตกโดยทิ้งไว้เพียงแค่เศษซากปรักหักพัง เจ้านี่มันบ้าไปแล้วหลิวกูขมวดคิ้วก่อนใช้ฝ่ามือป้องกันตัวเอง ข้าบอกเจ้าแล้วว่าวันนี้เป็นวันตายของเจ้าหลิวกูกระบี่พลังงานปรากฏขึ้นพลังสวงสวรรค์แห่งความมืด ไอ้หมอนี่มันบ้าไปแล้วหรือไงหลิวกูนะครับได้บินออกจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ไป เมื่อเห็นแบบนั้นสือวูยาสั่งการส่งข่าวไปที่ศาลาจินถิงซานซะแม่น้ำพิโรธครับสือวูยาหันตัว สือวูยานะครับหันมองรอบตัวก่อนจะพูดออกมาหัวจงหยางข้าอยู่ที่นี่แล้วลุกขึ้นและจงเตรียมพร้อมให้ดีเสียงของสือวูยาเตรียมไปด้วยพลังหัวจงหยางรีบทำตามในทันทีปุ๊ฟพลังอวตารจิตกลีบได้ขยายขึ้นก่อนที่จะหายตัวไปในทันทีในบรรดาสาวกของสำนักอเวจีนะครับเหล่าสาวกที่พอจะมีร่างอวตารต่างก็ใช้พลังอวตารอย่างพร้อมเพรียงกัน ซู แสงอันลึกลับได้ดังขึ้นมันเป็นเสียงที่ดังก้องกังวาน เสียงที่ดังขึ้นนะครับต่างจากเสียงที่ดังมาจากสือวูหยาเป็นเพราะอวตารจำนวนมากปรากฏตัวพร้อมกันเพราะแบบนั้นจึงทำให้เกิดเสียงอันทรงพลังขึ้นพลังอวตารดอกบัว2กลีบและพลังอวตารดอกบัว3กลีบจากผู้นำทัพย่อยทั้ง12และพลังอวตารทศภพของเหล่าสาวกสำนักอเวจีกว่าหลายร่างได้ส่องสว่างไปทั่วเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์หัวจงหยางพยายามมองโลกในแง่ดีนะครับก่อนที่จะเก็บอาการเจ็บปวดเอาไว้ตัวเขาเงยหน้าขึ้นมองบนท้องฟ้าก่อนจะพูดออกมาดูซิว่าใครจะกล้าเคลื่อนไหวได้ ผู้อาวุโสทั้ง19คนต่างก็ตกตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็นทุกคนเหลือบมองไปที่หวางยี่ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับบัดนี้แม่ทัพใหญ่คนสุดท้ายนี้ได้นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นอย่างไร้ความหมายทุกคนจงรอฝ่าบาทกลับมาครับ หลังจากเวลาผ่านไปกว่าหลายชั่วโมงลู่เฉิงไห่และหลิวกูยังคงต่อสู้กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทั้งคู่ได้บินผ่านประตูเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ออกมานะครับทุกคนที่เห็นแบบนั้นต่างก็ถอนหายใจกันอย่างโล่งอกในที่แห่งนี้แทบไม่มีใครเลยนะครับ ที่คิดจะติดตามทั้งคู่ไป สาวกของสำนักอเวจีที่เหลือต่างก็ถอนหายใจก่อนจะมุ่งความสนใจไปยังผู้อาวุโสทั้ง19คนแทนในขณะเดียวกันในขณะที่ยู่เฉิงไห่ยังคงไล่ตามหลิวกูกระบี่พลังงานทั้งหลายได้ส่องประกายเจิดจ้าผ่านแม่น้ำและขุนเขาเจ้าน่ะไม่มีที่ให้หนีแล้ว ตูมตูมตูมหลิวกูเองก็ปล่อยพลังฝ่ามือนับไม่ถ้วนออกมานะครับพลังฝ่ามือทั้งหมดได้เข้าปะทะกับกระบี่พลังงานจู่ๆหลิวกูก็หันกลับมาพร้อมกับเหลือบมองเบื้องล่าง ที่แม่น้ำเมฆาพิโรธเป็นที่ตายของเจ้า ยู่เฉิงไห่ถ้าเจ้าไม่มีสือวูหยาด้วยมันสมองที่เจ้ามีนะสู้ข้าไม่ได้หรอกนะ เมื่อก่อนเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นหลิวกูพูดก่อนจะลอยตัวสูงขึ้นไร้สาระยู่เฉิงไห่หายตัวไปอีกครั้งก่อนจะปรากฏตัวเหนือของหลิวกูสืบสายราชันรับไปซะกระบี่พลังงานนับไม่ถ้วนได้ตกลงมาจากท้องฟ้านะครับกระบี่พลังงานแต่ละเล่มตกลง มา ประดุจดัง สายฝนหลิวกูตะโกนกลับมาเฮ้อเจ้าคิดว่าข้าไม่มีวิธีตอบโต้ เจ้าอย่างนั้นสินะหลิวกูเบิกแขนนะครับในตอนนั้นเองก็มีแสงสีแดงส่องประกายพู่กันพิพากษา พู่กันสีแดงส่องประกายไปด้วยอักขระโบราณนะครับได้ลอยบนอากาศอักษรโบราณสีแดงได้รวมตัวกันก่อนที่จะกลายเป็นเกาะหยุดกระบี่พลังงานเอาไว้ดวงตาของยู่เฉิงไห่ส่องประกายเจ้าและข้าล้วนแล้วแต่ถูกขายกับชาวลั่วหลานในตอนนั้นข้าดูแลเจ้าไม่ต่างอะไรจาก เยี่ยงพี่น้อง หนำซ้ำข้ายังช่วยชีวิตเจ้าเอาไว้แต่เจ้ากลับเลือกที่จะฆ่าเจียงไหลหนึ่งในพี่น้องของพวกเราไปเพียงเพราะชื่อเสียงและทรัพย์สมบัติเจ้ายังฉวยโอกาสในตอนที่ข้าได้รับบาดเจ็บเล่นงานข้าข้าจะเผชิญหน้ากับพี่น้องผู้ล่วงลับได้ไงถ้าหากเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เฮ้อข้าเลือกทางเดินที่ถูกต้องแล้วคนทรงผู้ยิ่งใหญ่ชาวลั่วหลานได้สัญญาไว้กับข้าขอบอกว่า จะให้ข้าได้กลายเป็นจักรพรรดิเจ้านะพูดเสมอว่าไม่อยากถูกรังแกอีกต่อไปเจ้าต้องการที่จะเหยียบย่ำผู้ที่รังแกเจ้าอยู่เสมอข้าในตอนนี้นะทำทุกอย่างที่เจ้าต้องการทำไปแล้วเจ้ายังไม่มีความสุขอีกอย่างนั้นเหรอหลิวกูตอบกลับ ความสุขอย่างนั้นเหรอเจ้าได้บอกกับพี่น้องของข้า เจ้าจะได้บอกกับพี่น้องของข้าเองในตอนที่เจ้านั้นได้ตายไปแล้ว ข้านะไม่คิดถึงเรื่องพี่น้องหรอกนะนับตั้งแต่วันนี้ไปไม่มีชาวอูเฉียนอยู่ในโลกใบนี้ปุ๊ฟอยู่เฉิงไห่ยังคงใช้สุดยอดวิชาต่อไปพลังแสงดาวสวงสวรรค์แห่งความมืดนะครับได้ปิดทางหนีของหลิวกูเอาไว้ทุกทางบัดนี้กระบี่พลังงานขนาดใหญ่ได้พุ่งหาหลิวกูอย่างรวดเร็ว งั้นเหรอ พรแห่งอักษรหลิวกูได้โยนพู่กันพิพากษาออกมานะครับก่อนที่ปลายพู่กันจะส่องแสงสีแดงและปลดปล่อยพลังอักษรสีแดงออกมาพลังอักษรสีแดงที่ดูคล้ายกับดอกไม้สีแดงได้ลอยอยู่ท่ามกลางพลังแสงดาวสวงสวรรค์แห่งความมืด ตูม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 อยู่เฉิงไห่นะครับเรียกพลังอวตารออกมาพลังอวตาร8กีบสูง100 ฟุตปรากฏขึ้นในทันทีหลิวกูที่เห็นแบบนั้นก็ได้ทำสีหน้าเย้ยหยันเขายักไหล่นะครับตัวเขาเองก็ได้เรียกอวตารออกมาเช่นกันพลังอวตารโรกุตารากายร้อยวิบัติดอกบัว8กีบนะครับ ก่อนนี้นั้นมันได้ยกมือขึ้นก่อนที่จะคว้าร่างอวตารของยู่เฉิงไห่เอาไว้ในเวลาเดียวกันกีบดอกบัวทั้ง8ได้หมุนล้อมรอบดาบพลังงาน ยู่เฉิงไห่ไม่เคยนะครับต่อสู้กับ เขาไม่เคยต่อสู้รับมือกับ ผู้ที่ไร้ซึ่งดอกบัวทองคำมาก่อนและเพราะแบบนั้นตัวเขาจึงพบว่าสิ่งที่เห็นเป็นเรื่องแปลกใช่แล้วหลิวกูเขาคือคนที่ตัดดอกบัวทองคำนะครับและฝึกจนมา ถึงขั้น8ได้อีกครั้งตูมเมื่อกลีบดอกไม้ชนเข้ากับร่างอวตารยู่เฉิงไห่ก็ได้ถอยกลับไปอย่างรวดเร็วตัวเขานั้นสัมผัสได้ถึงภัยอันตรายที่มีนะครับผลต่อชีวิตได้และเพราะแบบนั้นตัวเขาจึงหลบการโจมตีนั้นหลิวกูพูดออกมาอย่างเฉยเมยนะครับ ถ้าหากเจ้าได้ตายที่แม่น้ำเมคาพิโรธเจ้าจะไม่มีทางฟื้นคืนชีพได้อีกเจ้าจะจมสู่ก้นบึ้งของแม่น้ำตลอดไปข้าในตอนนี้นะได้รับการคุ้มครองจากเวทมนต์คาถาแม้ว่าข้าจะไม่มีน้ำแต่ข้านั้นก็ยังสามารถคืนชีพได้อยู่ดีเจ้าในตอนนี้จะไปสู้อะไรกับข้าได้ยังไงกัน ก็มันมีเรื่องสำคัญที่น่าสนใจนะครับยู่เฉิงไห่ที่ได้ฟังแบบนั้นถึงกับขมวดคิ้วต่อให้ไม่มีน้ำไอ้หมอนี่มันก็คืนชีพได้อย่างนั้นเหรอหลิวกูพูดต่อยิ่งไปกว่านั้นเจ้านะไม่มีทางชนะได้ยู่เฉิงไห่เปิดตาให้กว้างและมองดูพลังอวตารของข้าซะ อวตารของยู่เฉิงไห่นะครับ ตอนนี้นั้นเมื่ออยู่ต่อหน้าเปรียบเทียบกับอวตารของหลิวกู มันก็จะ ดูแปลกประหลาดไปนะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นอวตารของหลิวกูนั้นจะสูงใหญ่ยิ่งกว่าอวตารของยู่เฉิงไห่กีบดอกบัวทั้ง8นะครับยังคงหมุนรอบของร่างอวตารมันหมุนเวียนอย่างอิสระและในตอนนั้นเองกลีบดอกบัวดอกใหม่นะครับดูเหมือนกำลังจะพิบาลเอาแล้วไงความชิบหายได้มาเยือนยู่เฉิงไห่เจ้าสำนักอเวจีแล้วนะครับตอนนี้หลิวกูจักรพรรดิคนปัจจุบันเขากำลังจะผลิกลีบดอกที่9ออกมาอย่างนั้นเหรอ อ๋อ8 กีบครึ่งอย่างนั้นเหรอยู่เฉิงไห่ถึงกับต้องตกใจ เป็นเพราะข้ามีงานวิจัยของสถานศึกษากลุ่มดาวหมีใหญ่และสถานศึกษาผืนฟ้าจึงทำให้ข้ามีพลังอวตารแบบนี้ได้ข้ารู้วิธีใช้ร่างอวตารนี้ต่อสู้ทุกอย่างข้าฝึกฝนผลักดันตัวเองอย่างหนักกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้หลิวกูยกมือขึ้นก่อนจะพูดต่อพลังอวตารดอกบัว8 กีบเจ้าคิดว่าทรงพลังไหมล่ะอยู่เฉิงไห่ไม่ลังเลใจนะครับตัวเขาได้หยิบเม็ดยาก่อนจะกลืนลงไปหลิวกูตกตะลึงนะครับตัวเขาได้แต่สงสัยว่าอยู่เฉิงไห่นะครับกำลังทำอะไรอยู่อยู่เฉิงไห่ได้พูดออกมาอย่างเย็นชาพลังอวตารดอกบัวปี8 กีบมันทรงพลังจริงๆอยู่เฉิงไห่รีบเคลื่อนไหวก่อนที่จะหายวับไปจากหลิวกูอยู่เฉิงไห่บินมาพร้อมกับร่างอวตารขนาดใหญ่ก่อนที่จะกลายเป็นหนึ่งเดียวตอนนั้นเองนะครับอยู่เฉิงไห่ก็ได้เปล่งประกายร่างของเขานั้นมีแสงประกายสีทองราวกับตัวเขากำลังเต็มเปี่ยมไปด้วยเปลวเพลิงเฮ้อเจ้ายังคงป่าเถื่อนเหมือนเดิมนะเฉิงไห่ข้าอยากรู้จริงๆว่าเจ้าจะใช้ยาพลังปีศาจได้ยังไงซู พลังอวตารทั้งสองได้เข้าชนกันนะครับ ตุ้มเสียงการปะทะกันดังกึกก้องไปทั่วป่า นกและเราสัตว์ร้ายต่างก็เลือกเจียนหนีนะครับเหนือผิวน้ำเองก็ถูกพัดพาไปด้วยลมแรง ยู่เฉิงไห่ได้กินพลังยาปีศาจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นที่มาของความมั่นใจของเขาในวันนี้ นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ยู่เฉิงไห่ใช้สุดยอดเคล็ดวิชาอย่างไม่หยุดพักกระบี่นิลโลหิต กระบี่นิลโลหิตนะครับของยู่เฉิงไห่พุ่งเข้าไปหาอวตารดอกบัว8กีบครึ่งของหลิวกูในมุมที่ลับตาหลิวกูเองก็ได้ปลดปล่อยผู้กันพิพากษาออกมาอีกครั้งเพลงเพลงตูมอาวุธทั้งสองชิ้นเข้าปะทะกัน หลิวกูนะครับลอยตัวลงมาในขณะที่ยู่เฉิงไห่ลอยขึ้นไปทั้งสองต่างก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเหนือแม่น้ำเมฆาพิโรธเมื่อต้องพบกับการโจมตีของผู้มีพลังอวตาร8กีบอย่างบ้าคลั่งแม้แต่หลิวกูที่มีพลังอวตารดอกบัว8กีบครึ่งเองนะครับก็ยังรู้สึกกดดัน ตูมหลิวกูนะครับถูกโจมตีอีกครั้งยู่เฉิงไห่นั้นได้ใช้วิชาสืบสายราชันอีกครั้งกระบี่พลังงานได้กระทบเข้ากับร่างอวตารของหลิวกูในตอนนั้นเองหลิวกูไม่สามารถทนได้อีกพอแค่นี้สิ้นสุดเสียงนะครับหลิวกูก็ได้ปลดปล่อยพลังทั้งหมดจากมือร่างอวตารของเขานะครับเขาคว้าพลังอวตารของยู่เฉิงไห่ไว้ได้ผู้กันพิพากษาเปล่งแสงประกายสีแดงอันเป็นเอกลักษณ์กวาดล้างกองทัพด้วยความรู้วิชาสละปัญญาผู้การพิพากษาได้ขีดเขียนตัวอักษรทั้งสี่อย่างรวดเร็วตัวอักษรสีแดงฉานทั้งสี่ได้หมุนรอบๆปลายอันเฉียบแหลมของผู้กันตัวอักษรทั้งหมดบนฝ่ามือนะครับตัวอักษรทั้งหมดบินไปบนฝ่ามือของร่างอวตารพลังอวตารได้คว้าอักษรสระปัญญาไว้ก่อนที่จะปลดปล่อยมันออกมายู่เฉิงไห่นะครับ ลดพลังอวตารลงก่อนที่จะก้าวไปด้านหน้าแทนยู่เฉิงไห่พุ่งไปพร้อมกับกระบี่ประจำตัวพุช ผู้การพิพากษานะครับได้ฝังอยู่ที่หน้าอกของร่างอวตารยู่เฉิงไห่ชั่ว กระบี่นินโลหิตได้สร้างม่านพลังขนาดใหญ่ก่อนที่จะ พาเข้าใส่หลิวกูตูมทั้งสองฝ่ายต่างก็โดนกันไปคนละดอกนะครับตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างก็ตกลงสู่ปูนร่างอวตารของทั้งคู่สลายหายไปกับสายลมยู่เฉิงไห่ได้แต่เช็ดเลือดออกจากริมฝีปากหลังจากนั้นตัวเขาก็ได้แตะไปที่จุดพลังลมปราณนะครับที่กำลังเผาผลาญยู่เฉิงไห่เผาผลาญจุดตันเถียนของตัวเองนั่นเองสิ้นสุดการแตะนะครับยู่เฉิงไห่ก็ใช้พลังฝ่ามือใส่ไปที่พื้นเขาได้ลอยขึ้นมาอีกครั้งยู่เฉิงไห่ลอยขึ้นไปบนอากาศอย่างภาคภูมิก่อนที่จะกางมือออกมาก็มีนิลโลหิตนะครับได้พุ่งบินหมุนมา จากอากาศและเข้ามาที่ฝ่ามือของเขาอีกครั้งยู่เฉิงไห่ไม่ยอมให้หลิวกูได้มีโอกาสพักหายใจ ในฝั่งของหลิวกูก็ได้พูดขึ้นในทันทีเฮ้อเจ้ากำลังพยายามลากข้าไปด้วยสินะหลิวกูนะครับกำลังสงสัยว่ายู่เฉิงไห่จะสละตัวเองเพื่อสังหารตัวเขาหลิวกูไม่มีวันยอมทิ้งชีวิตเหมือนกับยู่เฉิงไห่แน่ผิงอันมองมาที่ข้าจดจำดวงตาของข้ายู่เฉิงไห่ใช้พลังกระบี่ต่อไปเขานั้นได้ปลดปล่อยกระบี่พลังงานโจมตี ข้าจะไม่ตายหลิวกูกัดฟันด้วยความโกรธก่อนที่จะยกแขนขึ้นหลิวกูได้ใช้พู่กันพิพากษาโดยสัญชาตญาณทั้งคู่ได้เผชิญหน้ากันอีกครั้งก่อนที่จะร่วงหล่นพู่กันได้แทงเข้าไปที่หัวใจของยู่เฉิงไห่นะครับส่วนกระบี่นิลโลหิตก็ตัดเข้าไปที่อวัยวะภายในของหลิวกูเช่นกันในเวลานั้นพลังงานทั้งหลายก็เริ่มสลายหายไปยู่เฉิงไห่ยังคงจับกระบี่เอาไว้แน่นนะครับในขณะที่ ก่อนที่จะผลักมันเข้าไปในร่างกายของหลิวกูหลิวกูเองก็ยังคงผลักพู่กันของตัวเขาฝังเข้าไปในร่างกายของยู่เฉิงไห่ให้มากขึ้นชั่ว เลือดของชาวอูเฉียนได้ไหลรินลงสู่แม่น้ำแม่น้ำเมฆาพิโรธถูกย้อมไปด้วยสีแดงฉานยู่เฉิงไห่ไม่ได้แสดงอาการบาดเจ็บอะไรนะครับสีหน้าของเขามีเพียงรอยยิ้มเจ้าน่ะ <coughs> แพ้แล้ว ข้าไม่ได้แพ้เจ้านั่นแหละที่แพ้ดวงตาของหลิวกูดูถูกเหยียดหยามนะครับยู่เฉิงไห่แม้ว่าเขาจะต้องตายแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ยังมีอีกชีวิตอยู่ดีชั่วทั้งสองฝ่ายต่างก็แยกออกจากกันและกันยู่เฉิงไห่มองไปที่แม่น้ำเมฆาพิโรธตัวเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะครับว่าเลือด สีของเลือดจะสวยงามเช่นนี้มันราวกับ ดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานในฤดูใบไม้ผลิในตอนนั้นเองนะครับผลจากยาพลังปีศาจก็เริ่มจางหายไปพลังลมปราณที่มีของยู่เฉิงไห่ก็เริ่มจางหายไปเช่นเดียวกันยู่เฉิงไห่รู้สึกราวกับสติกำลังจะจางหายไป ข้าตายไปแล้ว2 ครั้งและข้าก็ได้ฝึกฝนใช้ชีวิตอยู่บนภูเขาอีกกว่า300 ปีขีดจำกัดของข้าอยู่ใกล้แค่เอื้อมไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ข้าก็เป็นผู้ชนะฮ่าฮ่าฮ่ายู่เฉิงไห่หัวเราะและพูดต่อในทางกลับกันเจ้าน่ะเสียชีวิตไปครั้งหนึ่งในตอนที่อยู่กับชาวลั่วหลานในตอนนี้เจ้ากำลังจะตายเป็นครั้งที่สองเจ้าฝึกฝนตัวเองมา300 ปีจะไปทำอะไรได้เจ้าน่ะเหลือแค่ชีวิตเดียวแล้วเจ้า หลิวกูนะครับมองไปที่ยู่เฉิงไห่เจ้าน่ะศึกษาเรื่องพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบมานานแล้วเจ้าไม่คิดว่าข้าจะไม่ศึกษามันเลยอย่างนั้นเหรอดอกบัวทองคำคือสิ่งที่ดูดซับพลังชีวิตถ้าหากไร้ซึ่งดอกบัวทองคำเจ้าก็ไม่สามารถยืดอายุขัยได้ยังไงซะเจ้าก็ต้องตายเจ้าจะต้องตายเพื่อชดใช้กับชาวอูเฉียน เจ้าต่างหากที่ต้องชดใช้หลิวกูยืนอยู่บนแม่น้ำก่อนจะปลดปล่อยพลังออกมา ยู่เฉิงไห่ไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับนะครับ เขาเลือกที่จะยิ้มให้เท่านั้น มันเป็นการแสดงออกถึงความพอใจนั่นเอง ยู่เฉิงไห่เหลือบมองไปที่เส้นขอบฟ้านะครับ เมื่อเทียบกับความทรงจำที่ผ่านมา ดูเหมือนความทรงจำที่ใช้ในภูเขาทองจินทิงซานจะเป็นความทรงจำที่น่าจดจำที่สุดแล้ว ทันใดนั้นเองตัวเขาก็ได้เห็นรถม้าล่องเมฆาที่ปลายขอบฟ้า ท่านอาจารย์ นี่ภาพหลอนอย่างนั้นเหรอ ว่ากันว่าเมื่อยามที่คนเราใกล้ตายนะครับ ใช่แล้วคนคนนั้นจะมองเห็นภาพที่ติดตาตรึงใจ ข้าขอโทษด้วย ให้ข้าได้ชดใช้ ในชาติหน้าเถอะท่านอาจารย์ ในตอนนั้นเองนะครับ พลังฝ่ามือสีทองก็ได้ลอยลงมาจากรถม้าด้วยความเร็วสูง พลังฝ่ามือไร้ความกลัว หลิวกูสัมผัสได้ถึงอันตรายนะครับ ตัวเขาหยุดทุกอย่างก่อนที่หันหลังมอง ว่ากันว่าพลังฝ่ามือไร้ความกลัวสามารถขจัดปัดเป่าความไม่สบายใจออกจากหัวใจของผู้คนได้ หลิวกูรีบยกพู่กันพิพากษาด้วยมือทั้งสองข้าง ในตอนนั้นเองตัวอักษรสีแดงก็ได้กลายเป็นม่านพลังขนาดใหญ่ พลังฝ่ามือสีทองได้เข้าปะทะกับม่านพลังสีแดง ตูม พลังฝ่ามือทำให้หลิวกูนั้นกระเด็นลงไปสู่พื้นน้ำ ดวงตาของหลิวกูเบิกกว้างนะครับ ตัวเขาทำได้เพียงแค่เหลือบมองอย่างตื่นตกใจนะ นี่มันผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากลีบอย่างนั้นเหรอ หลิวกูไม่รอช้านะครับ ปลดปล่อยพลังลมปราณมหาศาลออกมา ตัวเขาในตอนนี้ทำได้เพียงแค่พยายามต้านพลัง ฝ่ามือไร้ความกลัวนั้น แต่ไม่ว่ายังไงนะครับ จะทำมากแค่ไหน ฝ่ามือนั้นก็ไม่อ่อนแอลงเลย ฝ่ามือที่ได้ผลักหลิวกูออกมานะครับ จนตัวเองชนเข้ากับแม่น้ำและก็ชนต่อไปกับพื้นแผ่นดินและชนต่อไปกับต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในป่าตูม สุดท้ายแล้วนะครับ หลิวกูก็ได้ ชนเข้ากับหน้าผาที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำเมคาพิโรธติงสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ 2,500 แต้ม ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ กับตอนนี้ดูเหมือนว่าทางผิงอันนะครับ หรือก็คือหลิวกูองค์จักรพรรดิของ ดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่นะครับ จะถูกเจ้าของฝ่ามือไร้ความกลัวซึ่งเราทุกคนต่างก็รู้ดีสังหารไปในกระบวนท่าเดียว สิ่งที่น่าเสียใจก็คือใช่ครับ ยู่เฉิงไห่ของเราเองก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ลู่โจของเรานั้นดูเหมือนว่าจะมาช้าไปนะครับ เมื่อใดก็ตามที่อยู่ใกล้ผืนน้ำแบบนี้นะครับ ยู่เฉิงไห่เขา ไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ เพราะว่าอีกยังไงนะครับ เขาก็ใช้ชีวิตทุกอย่างไปจนครบแล้วนั่นเอง ก็น่าเสียดายนะครับ อยู่มาได้ 500-600 ตอน ในที่สุดเขาก็ได้ทำตามเป้าหมายของเขา นั่นก็คือการจัดการ เอาชนะในส่วนของหลิวกูหรือว่าผิงอันนะครับ ผู้เป็นชาวอูเฉียนเหมือนกับตัวเขา ซึ่งมันก็ไม่เชิงว่าชนะนะครับ จะบอกว่าทั้งสองคนเสมอกันก็ได้แลกกันคนละชีวิต แต่ยังไงซะ ยู่เฉิงไห่นะก็ฟื้นคืนชีพไม่ได้แล้ว ในส่วนของไอ้ผิงอันหรือจักรพรรดิหลิวกูนะครับ ถึงจะฟื้นคืนชีวิตมาได้แต่ด้วยการฝึกนะครับ ที่กินพลังรวมไปถึงมันตายไปแล้ว2ชีวิต ก็ไม่ต่างอะไรกับยู่เฉิงไห่ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวมันเองก็จะเหลือเวลานะครับ ขีดจำกัด อันยิ่งใหญ่ของตัวเองนะครับ อายุขัยของตัวเองอีกไม่มากนัก ซึ่งในนี้ก็หมายถึงว่าใช้ชีวิตได้อีกไม่นาน นั่นคือสิ่งที่ยู่เฉิงไห่จะทำได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวเขาได้ทำสำเร็จแล้ว ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าในตอนหน้ายู่เฉิงไห่ของเรานะครับ จะตายไปทั้งๆอย่างนั้นเลย หรือว่าจะมีอะไรให้เราพอได้ยิ้มกันได้หรือเปล่า